ครับสวัสดีครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ทั้งประถมและมัธยม เพื่อนครู และผู้ปกครองตลอดจนนักเรียน ที่ชมรายการพุธเช้าข่าวสพฐ ในสัปดาห์นี้ ผมขออนุญาตมานำเรียนสื่อสารทำความเข้าใจ นะครับ ในเรื่องของการดำเนินงานกับ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับในแวดวงของการศึกษาได้รับทราบร่วมกันนะครับ ใน 2-3 เรื่อง เรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องที่ เมื่อวันที่ 4 เมษายนที่ผ่านมา ผมได้มีโอกาสไปเยี่ยมนะครับตรวจเยี่ยมการรับนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2564 ของโรงเรียนอนุบาลสามเสนก็ต้องขอชื่นชมนะครับในการดำเนินงาน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากทม นะครับและก็โรงเรียนอนุบาลสามเสนที่มีการดำเนินการ ในการจับฉลาก ของเด็กนักเรียนที่จะเข้าเรียนในชั้นอนุบาล ซึ่ง จากดูกระบวนการในการดำเนินงานก็เป็นไปตามคู่มือและแนวปฏิบัติที่ทางสพฐ.ได้แจ้ง และเหนือสิ่งอื่นใดโรงเรียนได้มีมาตรการ ในการที่จะป้องกัน การระบาดของโควิด -19 และก็ได้สร้างความเข้าใจ กับผู้ปกครองและนักเรียน ตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการดำเนินงานนั้น นะครับได้มีระบบระเบียบของการดำเนินงาน เป็นไปด้วยดี และก็สังเกตจากการจับฉลากในแต่ละห้อง นะครับ โรงเรียนก็ได้ตระหนักถึงความสำคัญการเว้นระยะห่าง หรือการดำเนินการจับฉลาก ในแต่ละห้อง ก็ให้เกิดความเป็นธรรมโปร่งใสตรวจสอบได้ โดยแต่ละห้องนั้นมีคณะกรรมการห้องละ3ท่าน ซึ่งได้ตรวจเยี่ยมครั้งนี้ก็ต้องขอชื่นชม แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่ท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาคณะครูนะครับตลอดจนประธานกรรมการสถานศึกษา ที่ได้ให้ ความอนุเคราะห์และก็มาร่วมเป็นกำลังใจในการดำเนินการจับฉลากของผู้ปกครองนักเรียน ก็งานก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีก็ขอชื่นชมไว้ณโอกาสนี้แล้วก็ขอคิดว่าจากการสดับตับฟังในทั่วประเทศก็พบว่าทุกโรงเรียนนั้นได้มีการดำเนินงานนะครับบรรลุตามวัตถุประสงค์ไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆในการดำเนินงานก็ขอฝากความชื่นชมไปยังท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขต และก็ผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูทุกท่านที่ได้กรุณาได้ดำเนินการในการจับฉลากนักเรียนเข้าเรียนในอนุบาลในวันที่ 4 เป็นไปด้วยความเรียบร้อยทุกโรงเรียนครับ ประเด็นที่2นะครับก็อยากจะสรุปผลการ รับสมัครนะครับ ครูว.16 ซึ่งเรามีตำแหน่งว่างอยู่ 4,000 กว่าอัตราคือ 4,486 อัตรา จากการประกาศรับสมัครนะครับเมื่อวันที่ 24 ถึงวันที่ 30 ที่ผ่านมา ก็พบว่า มีผู้สมัครทั้งสิ้น 26,692 คนนะครับในทั่วประเทศ ก็คิดว่าเป็นการแข่งขันที่ค่อนข้าง สูงพอสมควรแต่อย่างไรก็อยากจะสื่อสารกับ ท่าน คุณครูที่สมัครและผู้ปกครองให้ทราบว่า ในการดำเนินการสอบว.16 ครั้งนี้เป็นการดำเนินการโดยกสจ.ของแต่ละจังหวัด นะครับและทางสพฐ.เองได้ออกมาตรการในการควบคุมป้องกันไม่ให้เกิดการทุจริต นะครับในการดำเนินการสอบ ก็ขอสื่อสารไปยังผู้ปกครองทุกท่านว่า อย่าได้หลงเชื่อ ถ้ามีบุคคลแอบอ้างว่าจะช่วยเหลือในการดำเนินการสอบในครั้งนี้ได้ หรือหากผู้ปกครองท่านใด มีข้อมูลข่าวสาร เกี่ยวกับบุคคลไปแอบอ้างก็ขอให้ได้แจ้งมาที่สพฐ.ได้นะครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่ทางสพฐ.ได้กำหนดแจ้งไปในมาตรการ หรือโทรศัพท์มาที่ผมโดยตรงก็ได้นะครับยินดี ส่วนการเตรียมการของผู้ที่จะ ดำเนินการสอบก็ขอสื่อสารว่าจะมีการสอบนะครับ โดยแบ่งการประเมินเป็นขั้นตอนดังนี้ก็คือ จะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์สอบอย่างเป็นทางการในวันที่ 9 เมษายน แล้วก็จะมีการตรวจ ผลงานให้คะแนนวันที่ 16 ถึงวันที่ 23 และจะมีการสอบข้อเขียนภาคกนะครับภาคขอเนี่ยในวันที่ 24 เมษายนนะครับแล้วก็จะดำเนินการสอบสัมภาษณ์ในวันที่ 25 เมษายน แล้วก็จะประกาศผลในวันที่ 30 เมษายน อันนี้ก็ถือโอกาสสื่อสารประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่สมัครสอบได้เตรียมตัวสอบ นะครับตามวันเวลาและสถานที่ที่แต่ละกสจ.ได้ประกาศอันนี้ก็เป็นการสรุปให้ ทุกท่านได้รับทราบถึงความเคลื่อนไหวในการ รับสมัครสอบว.16 ซึ่งคัดจาก พนักงานราชการหรือลูกจ้าง ที่อยู่ในสังกัดสพฐ.มาสมัครเป็นข้าราชการครู ด้วยวิธีพิเศษนะครับหรือเรียกว่าว.16 นั่นเองครับ ส่วนประเด็นที่3ครับที่นำเรียนวันนี้ก็ ขอถือโอกาสนะครับ ได้นำสิ่งที่ท่านรัฐมนตรี นะท่านตรีนุชเทียนทอง ท่านได้เห็นใน Facebook เห็นการกระทำ ที่น่าชื่นชมของคุณครู ท่านหนึ่งที่ชื่อราชวัฒน์ ป้องนางใส ซึ่งเป็นครูอยู่ที่บ้านค้อปัญญานุสรณ์อุดรธานีที่ท่านชื่นชมตรงนี้นะครับและก็ ยกย่องคุณครูท่านนี้ก็สืบเนื่องมาจาก ท่านได้เล็งเห็นว่าคุณครูและโรงเรียนแห่งนี้ ได้ตระหนักถึงคุณงามความดี ที่เป็นการสร้าง ให้เกิดกับเด็กได้ทุกคนไม่ได้ส่งเสริมเฉพาะ ที่ท่านคุณครูท่านนี้ได้พูดถึงใน Facebook และท่านรัฐมนตรีได้เอามาชื่นชมนั้นก็จะชี้ให้เห็นว่าการทำคุณงามความดีของนักเรียนนั้นไม่ได้มีเฉพาะ เรื่องเรียนเก่ง หรือกีฬาเก่ง แต่ โรงเรียนแห่งนี้ ได้แสวงหา ค้นหา เด็กแต่ละคนว่าในตัวเด็กนั้นเขามีส่วนดีอะไรบ้าง ก็ได้ออกใบประกาศ ยกย่อง ซึ่ง ก็ทำให้เด็กทุกคนนั้นมีโอกาสประสบความสำเร็จและได้รับการชื่นชมจากสิ่งเล็กๆน้อยๆ นะซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีถ้าหากเรา สามารถ กำหนดว่านักเรียนในแต่ละห้องแต่ละชั้น แต่ละโรงเรียนนั้น เราจะส่งเสริมให้เด็กทำความดีอะไรบ้าง แล้วเราก็ออกใบประกาศเกียรติคุณหรือยกย่องชมเชยนักเรียนที่ทำคุณงามความดีแต่ละอย่างซึ่งจะเห็นได้อย่างเล็กๆน้อยๆเช่น ท่านได้ให้เกียรติบัตรนะครับ มีคุณครู ราชวัฒน์เนี่ยได้ให้รางวัลเด็กชายคนหนึ่งที่ขุดปูเก่งหรือเด็กชายอีกคนหนึ่งเขาก็เป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อ แบ่งปันมันนะให้เพื่อนให้ครู หรือเด็กบางคนก็ให้ดินสออย่างลบกับเพื่อนอยู่เป็นประจำ ก็ถือว่าเป็นเด็กที่มีความเอื้ออาทรแบ่งปันเด็กชาย ชวศิลป์นะครับได้รับเกียรติบัตรเป็นนักเรียนที่รู้จักพูดคำว่าขอโทษเมื่อทำผิด อย่างนี้เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ผมเองคิดว่าทุกโรงเรียนเนี่ยสามารถทำได้ ถ้าหากเราค้นหาความดีของนักเรียนในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์แต่ละเดือน ก็เหมือนกับเขาได้สะสมในสิ่งที่ทำความดีดีกว่าการที่จะไปแสวงหาวิธีการลงโทษ โดยการนักเรียนโดยการลงโทษ นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่เราให้รางวัลตอบแทนเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้มีพฤติกรรมที่ดีขึ้นได้ก็ขอถือโอกาสตรงนี้นำเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ท่านรัฐมนตรี ท่านได้เล็งเห็นความสำคัญของการทำความดีของนักเรียนและเห็นวิธีการเลือก คัดเลือกความดีของคุณครูและเห็นวิธีการส่งเสริมสนับสนุนของผู้อำนวยการ จากสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ถ้าเราช่วยเหลือกันขับเคลื่อนคนละนิดคนละหน่อยแต่มุ่งสร้างแต่คุณงามความดีร่วมกัน มันก็จะเป็นอานิสงส์ที่ทำให้เป็นกิจกรรมหนึ่งที่จะส่งเสริมให้นักเรียนนั้น ได้มองแต่ส่วนดีของกันและกันสังคมเราก็จะเป็นสังคมที่น่าอยู่ห้องเรียนที่น่าอยู่ และโรงเรียนที่ปลอดภัยในอนาคตได้อันนี้ก็ถือโอกาสนี้นะนำสิ่งที่ท่านรัฐมนตรี ได้ให้ความสำคัญ และก็เห็นความสำคัญ และได้ชื่นชมคุณครูและโรงเรียนพวกเรา ก็ขอให้โรงเรียนอื่นๆนะครับ ได้นำแนวคิดตรงนี้ไปปรับใช้กับบริบทของแต่ละโรงเรียน ซึ่งก็จะสอดคล้องกับสิ่งที่ผมได้พูดเอาไว้ว่า สพฐ.มิติใหม่ มิติคุณภาพ พื้นที่เป็นฐานนวัตกรรมขับเคลื่อน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมข้อคิดที่คุณครูได้หยิบยกขึ้นมา ลงในเฟซแล้วก็ท่านรัฐมนตรีได้เห็นแล้วก็นำมาบอกกล่าวให้กับคุณครูและนักเรียนพวกเราได้ชื่นชมร่วมกัน ก็ขอชื่นชมในสิ่ง คุณงามความดีที่ทุกท่านได้ทำและก็โรงเรียนที่ได้ ถูกหยิบยกเป็นตัวอย่างในครั้งนี้ ก็ขอให้รักษาคุณงามความดีและทำสิ่งนี้ต่อไป ครับอีกเรื่องสุดท้ายที่ผมจะขอถือโอกาสสื่อสารไปยังท่านผู้บริหารในระดับเขตพื้นที่ในระดับโรงเรียนและคณะครูพวกเรา ก็คือห้วงเวลานี้เป็นห้วงที่เรา ได้ ทำนะครับ เอกสารประกอบการเรียนของนักเรียน เพื่อจะให้นักเรียนนั้นได้เลื่อนชั้นหรือจบการศึกษา แล้วเราก็จะมีการ ปิดสถานศึกษาพร้อมกันในวันที่ 9 เมษายนที่จะถึงนี้ ผมก็มีความห่วงใยนะต่อห่วงเวลาและสถานการณ์ดังกล่าวนี้ก็คือเรื่องของความปลอดภัย ทั้งในความปลอดภัยของนักเรียนและความปลอดภัยของสถานศึกษา ส่วนความปลอดภัยของนักเรียนก็อยากให้ทางโรงเรียนทุกโรง ได้เน้นย้ำ ผ่านนักเรียนว่าในห้วงเวลาที่นักเรียนหยุดเรียน เราก็จะพบปัญหาที่ตามมาก็คือเด็กจมน้ำ เด็กเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางจราจร ก็อยากจะขอให้ทางโรงเรียน ได้เน้นย้ำให้นักเรียนได้ใช้ความระมัดระวัง ป้องกันดูแลตนเองในระหว่างปิดภาคเรียนนะครับ หรือรวมไปถึงสื่อสารไปยังผู้ปกครองในการที่จะเฝ้าระวังป้องกันไม่ให้เกิดภัยกับนักเรียนไม่ว่าจะเป็นภัยที่เกิดจากคน ภัยที่เกิดจากอุบัติภัยหรือสาธารณภัยต่างๆก็ขอให้ คุณครูได้เน้นย้ำนักเรียนในห้วงเวลาในระหว่างก่อนปิดภาคเรียน แล้วก็ในระหว่างที่ปิดภาคเรียนให้นักเรียนเกิดความปลอดภัย ส่วนอันที่สองก็คือเนื่องจากในห้วงปิดภาคเรียนโดยส่วนใหญ่ก็เมื่อนักเรียนไม่ได้มาโรงเรียน โรงเรียนเองก็จะให้คุณครูเวรได้มาดูแลโรงเรียนเท่านั้น ก็อยากจะขอให้ทุกท่านผอ.ทุกคน ได้ดำเนินการสำรวจนะครับ ในมิติของ ไฟฟ้า นะครับ โดยเฉพาะไฟฟ้าที่เสียบกับกาต้มน้ำร้อน ไฟฟ้าที่เกี่ยวกับตู้เย็น หรืออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ก็ขอให้ทุกโรงเรียนได้ตรวจตราก่อนที่โรงเรียนจะปิด นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจร ในโรงเรียน รวมไปถึง ได้ช่วยตรวจสอบตรวจตราเกี่ยวกับต้นไม้นะครับ ที่อยู่ใกล้อาคารที่อาจจะก่อให้เกิดนะครับ อยู่ในสภาพที่ กิ่งไม้แห้ง หรือจะเป็น อุปสรรคในหากมีลมฟ้า อากาศมา ก็อาจจะทำให้ส่งผลต่ออาคารสถานที่ ก็ขอให้ทางโรงเรียนได้ตรวจสอบ นะครับ ถ้าหากเห็นว่าส่วนใดที่จะเป็นอาจจะเกิดความเสียหายต่ออาคารสถานที่ก็ขอให้ท่านได้สำรวจตรวจสอบ และอยู่ในสภาพที่มั่นคงแข็งแรงนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ เกิดอุบัติภัย หรือภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนและนักเรียนของเรา ก็ขอถือโอกาสนี้สื่อสารทำความเข้าใจ และก็ในโอกาสที่วันปีใหม่ไทยที่จะมาถึงในวันสงกรานต์ ผมเองก็ขออนุญาตอ้างอิงเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลกตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือ จงดลบันดาลประทานพรให้ท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง มีสุขภาพใจที่เข้มแข็ง นะครับ ไม่ทุกข์ไม่โศก และขอให้ท่านมีสติปัญญาที่ดี แล้วขอให้ท่านประสบความสำเร็จทุกคนในปีใหม่ไทยนี้และตลอดไปครับ ขอบคุณครับ